สวัสดีครับ เช้านี้ ไลน์แมน นะครับ อัปเดตนะครับ มี QR code พร้อมเพย์ จริงๆแล้วนะครับ ระบบนี้ไม่ได้บังคับให้ลูกค้าใช้ QR code พร้อมเพย์ยังมีเงินสดปกติอยู่นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เงินสด QR code พร้อมเพย์หรือแอปธนาคาร SCB หรือบัตรเครดิต บัตรเดบิตยังเลือกได้ปกติเลย แต่อันนี้เป็นการทำระบบขึ้นมาเพื่อรองรับเมื่อลูกค้าอาจจะไม่มีแอปธนาคารแอปอื่น เช่นไม่ใช่ ลูกค้าอาจจะไม่มีแอปธนาคาร SCB กับ K Plus อาจจะมีพวกธนาคารอื่นนะครับ พวกธนาคารอะไรก็แล้วแต่นอกเหนือจาก2ธนาคารนี้ แต่มี สามารถสแกนได้ ลูกค้าอาจจะเลือก QR code พร้อมเพย์ นะครับ ลูกค้ายังมีเงินสดอยู่นะครับยังไงไรเดอร์อาจจะต้อง คือถ้าลูกค้าต้องการ QR code พร้อมเพย์ลูกค้าน่าจะต้องรู้แล้วว่าเขาต้องทำยังไง ถ้าลูกค้าติ๊กเงินสดอยู่ มันตำแหน่งนี้จะไม่ถูกย้ายไปยัง QR code พร้อมเพย์แต่อนาคตไม่แน่นอนนะครับใครเจอเหตุการณ์ยังไง แนะนำกันหน่อยครับ หรือมีลูกค้านะครับสั่ง แล้วติดปัญหายังไงคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยครับนะครับ ทั้ง TikTok นะครับ YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ สวัสดีครับ